สวัสดีครับผมบอลณดลล้ำประเสริฐครับผม
สวัสดีค่ะ Oil Kunjira ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาถามเร็วตอบเร็ว
bonnadol ครับ
กุญจิราค่ะ
ผมเขาก็ตอบเขาก็ตอบเลยยี่สิบสามปีนี้ครับผม
ยี่สิบสองปีนี้ค่ะ <laughs> Question ค่ะ
บอลเออแบดบันนี่ครับผม
เอาจริงค่ะ
โอ้ว้าวเออไม่ติดครับผมได้ทั้งคู่ครับ
จริงๆได้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ ไม่มีสเปคเหมือนกันค่ะ
อ่ะก๊อฟ
กอฟ
ก๊อฟก็ตอบอ่าไม่ติดครับผม
โดนจีบค่ะ
Why would you ever kiss me? I'm not even half as pretty. You give her your sweater. It's just polyester. You like it better. I wish I was hated.
กลับกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านเออ
เย้ครับผมกล้ากลับบ้าน
ตอนนี้เหรอคะมีมีโทรศัพท์ค่ะ
ก็ทำชีวิตปกติครับผม ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันก็ทำปกตินั่นแหละ
แล้วออยล่ะถ้าตื่นมาเป็นผู้ชายจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก
ไปซื้อเสื้อผ้าค่ะ แต่งตัวเท่ๆเลย
ว้าว ว้าวซานควรครับผม มันเป็นชื่อสถานที่ที่ผมชอบอะก็คือจะแต่งเป็นแนวแบบพาไปสถานที่ที่เราชอบอะไรแบบนี้
ทวิตเตอร์ค่ะ
อ่าทวิตเตอร์ครับผมใช่ครับ
แอดมินนีออนไง ไปตอบพี่บอล
อ่า
แล้วก็เกิดเพลงต่อขึ้นมาทำให้เราได้มาร่วมงานกัน
ครับ นั่นแหละครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับผมก็อยากให้ติดตามไปเรื่อยๆครับผมก็จะมีผลงานมาให้ทุกคนรับชมรับฟัง
อ๋อออยก็อยากขอบคุณเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนหลายๆคนเป็นกำลังใจให้ แล้วก็จะผลิตผลงานดีๆนะคะ มาให้ทุกคนฟังค่ะ ตอนนี้ออยก็มีสามซิงเกิลนะคะ หลักๆก็มีเพลงต๊อเพลงไม่รู้ว่าของในกล่องคืออะไร แค่เธอเป็นคนให้ก็พอแล้ว อันนี้คือชื่อเพลงนะบอกเลย
ยาวจริง
และอีกเพลงหนึ่งเพราะรักเธอค่ะ แต่ว่าเพิ่งปล่อย cover ในช่อง YouTube ตัวเอง เพลงสองใจค่ะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าช่วยกับพี่ๆ arrange ขึ้นมา
ๆอ่าครับผมส่วนผมก็จะมีช่อง
ใช่
YouTube bonnadol นะครับผมก็จะมีเพลง cover ปล่อยมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีเพลงที่กำลังทำอยู่เป็นเพลงที่แนวที่แบบไม่ค่อยได้ทำนะแล้วก็เป็นเพลงภาษาอังกฤษด้วย
ลูกทุ่ง
ครับผมลุกคือลุกทุ่งครับผม ไอ จี bonnadol ครับผม Twitter bonnadol YouTube bonnadol ครับผม
ค่ะ ไอ จี Oil Kunjira ค่ะ YouTube Oil Kunjira ค่ะ Twitter Oil Kunjira เหมือนกันค่ะ
อ่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Playroom ครับผม
พร้อมนะคะห้าสี่สามสองเพลงมา
หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว
เฮ้ย
หมดแล้วเหมือนกันนะ
เมื่อกี้เราได้ผู้ชนะแล้ว
เฮ้ย
คนที่หมดก่อนก็คือน้องออยค่ะ
เห็นไหม
จริงป่ะเนี่ย เนี่ยสียังติดผมอยู่เลยนะ
สีอ๋ออ๋อสีหมดอีกติดผม
ครับผม
รอบแรกนะคะ ออยชนะไปนำไปหนึ่งคะแนน
เย
เฮ้ย้
เพลงแรกนะคะ ฟังดีๆนะ
เพลงอะไรอ่ะไม่ใช่รู้เปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ งั้นเฉลยเลยนะ เฉลยเลย
เดาไง
ไปเพลงที่สอง
สายตาแล้วหลอกกันไม่ได้
ของ
พี่อิงค่ะ
ถูกต้องนะคะ เพลงที่สามเพลงที่สาม
น้ำเลย ยังไม่ทันได้รู้เลยว่ามันร้องคำว่าอะไร
สองใจค่ะพี่ได้นะสิ
ของ ถูกต้องนะคะ
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่
เพลงที่สี่ค่ะ
ดีไม่น้อยค่ะ
ผิดค่ะ
เอาตายแล้ว
ธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
อ่า
อ่า
ไปเพลงที่ห้า
เพลงอะไรน้องคะยอม
เคยฟังแต่ไม่รู้ชื่อเพลงแล้วเคยฟังแบบผ่านๆนะ
ใช่
เพลงถามคำของ Your Boy ที เจ ค่ะ
อ่า
เธอไม่ได้รักกับเขาเธอจะมองฉันบ้างไหม
เกมนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อผมอะ
เพลงไทย
เพลงที่หกนะคะ
ค่ะ
โอ้ใครร้องเนี่ยฮะเนี่ย
โอ้ยอันนี้
ทีมงานคนไหนร้องนะเนี่ย
ยอมไหมยอมไหม
ยอมค่ะ
เฮ้ย
เหตุผลที่เธอบอก ไม่ว่ากี่คำพูดที่เธอคอยอธิบ
เฮ้ยลองด้วยดิ
เออแต่ไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะ
เออ
เพลงต่อไปนะคะฟังดีๆนะ
กระดานโล่งเลยฝั่งนี้
ไอ้ไอ้เร็ว
เอาเพลงบวชเลย
เออใช่ใช่
เฮ้ยผมนึกออกแล้วเพลงนี้ผมคุ้นๆว่าน่าจะเป็นเพลงตอบครับผม
ถูกต้องนะคะ
เฮ้ยถูกด้วยเหรอเนี่ย
เราพบกันใหม่มาไง
ไม่เคยฟัง
บอกแล้วเธอโอเคใช่ไหมไม่คุยกับใครคนไหนมีแต่เธอคนเดียว
ต่อไปเพลงที่แปดค่ะ
เป็นเพลงที่ดีนะฮะ
เอ้ยเพลงอะไรอ่ะ
อย่างไร
เออเออเออ
ฉันรักเธอหมดใจ
ฝืนตัวเองไม่เป็นของนนทนนท์ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ อ่ะ
เพลงต่อไปเพลงที่เก้านะคะ
ยังคงคอยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เธอ
ในวันนี้
เยี่ยม
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยอะ
คิดถึงเธอ
เพลงที่สิบนะคะ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ เอาแล้วนะ
เอาเถอะ
ถ้าฉันเป็นเขาค่ะ จากอะไรนะอินดิโก้
ของ
เธอยังรักอยู่เรื่อยมาฉันอยู่เรื่อยมากับโลกที่คอย
อ่า
สองเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยไม่ต้องขีดแล้วก็ได้วะ
โอเคเพลงที่สิบ
โอ้
อะไรอ่ะ
ไซโคค่ะ
ของ
แบ็คพิง
อ่า
อ่าไม่ใช่ ใครวะเรดเวลเวท
งั้นให้ อ่าโอเคให้หนึ่งคะแนนค่ะ
ใช่เหรอ
เออ
เพลงสุดท้ายครับผมมีค่า ยี่สิบ คะแนน แฟนผมหายครับผมของโฟวรรณรัตน์กับกัฟครับผมแล้วก็เพลงนี้มีค่า
ถูกต้อง
ยี่สิบ คะแนนนะครับผมชนะเย้
ไปค่ะตัวเอง
รวมคะแนน
โอ้ยไม่ต้องรวมหรอกผมว่า จะอายเปล่าๆอ่ะ
ออยได้ไปหกคะแนนบอลได้ไปสองคะแนน
ใกล้เคียงถือว่าสูสี
เริ่มกันที่โจทย์แรกนะคะ
ชานม
ชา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 นมโอ้ย ฉันชอบไปกินชาน
โอ้ ชนะไปเลยฮะ
ได้ไหมคะได้ค่ะเห็นไหมเย่โอเค
ได้ค่ะ
แปดเจ็ด
ต่อเต่าแล้วกันฮะ ตอนเช้า ฉันจะทำชานมให้เธอ ให้เธอ จบแล้วครับผม
ได้ ได้ไปคนละหนึ่งคะแนน โจทย์ที่สองค่ะ
พาเธอไปกินน้ำเต้าหู้วันนี้ อยากจะพาเธอ พาเธอ พาเธอ ไปกิน น้ำเต้าหู้ เออ ปะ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 
เธอบอกเธอไม่สบาย ฉันเลยทำน้ำ
น่ะ
เต้าหู้ให้เธอ อ่ะจบแล้วครับแค่นี้
โจทย์ต่อไปค่ะ
ของกินหรือเปล่าคะ ไปเสิร์ฟสเก็ตกันค่ะ ฉันอยากพาเธอไปเสิร์ฟสเก็ต ปาปาลัซซี่มาเห็นเราไปเสิร์ฟสเก็ต เสิร์ฟสเก็ต เสิร์ฟสเก็ต
ห้า คน คนเขาบอกว่ามันเป็นเทรนด์พาเธอไปเซิร์ฟสเก็ตเธอถามว่าไปที่ไหนฉันบอกว่าพาไปภูเก็ต
โอ้
เป็นเพลงแบบมินิมอล
หรือว่าจะไปก็สเม็ด
โจทย์ต่อไปค่ะ
หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
ฉันเห็นว่าเธอน่ะหิวก็พา จะพาเธอไปกินนะจ๊ะจะกินชาบูสุกี้หรือว่าจะหมูกระทะ
Yeah
yeah
จะพาเธอไปร้านหมูกระทะเอาไหม
เฮ้ยคุณคุณ
จะไปไปกินที่ไหนบอกฉันมาเลยนะเธอ ไปง่ายอันเนี้ย
อ่า
ผี
บอใบไม้ บอก เขาบอกว่าเธอไม่ดีหรอกก็โดนกันมาตั้งเยอะแล้วและเธอน่ะยิ่งกว่าผีหลอก เฮ้ยมีคำว่าผีก็ถือว่าได้เหรอ
ได้
ครับผม
โห เมื่อกี้ได้เลยอะ ก็คนเขาหาว่าหนูมีแฟน ที่จริงหนูไม่ได้มี มีแต่ผี เอาวะ ยอมยอมแล้วกันยอมแล้วกัน
โจทย์ต่อไปค่ะ
งองูครับผม ก็คืองง เธอทำเอาฉันงงงวย ทั้งใบหน้าผิวพรรณบอกตรงๆเธอโคตรสวย จบแล้วครับ
ลองมารักกันไหม อยากให้เธอมาลองรักกันดู อยากจะบอกเธอ ว่าฉันไม่เจ้าชู้ ค่ะ
หวย
หวย เขาบอกว่าซื้อรัฐบาลเธอจะไม่ถูกหวย แต่ถ้าเธออยากรวย แต่ถ้าเธอยังงงงวย เธอก็คงต้องไป ทำสวยแล้วเธอจะเข้าใจว่าความรวยและถูกหวยมันต่างกันค่ะ ไปเรื่อยเลยอ่ะ คนดูบอกอีหยังมาแล้วค่ะ
ทุกๆงวดเธอซื้อหมดเธอบอกว่าจะรวยแหละแต่พอหวยมันออกมาเธอกลับโดนหวย ครับผม
ได้ได้
โจทย์ต่อไป
ก็เอาอ่างพอดีอะนะ
อกหัก
อ๋อ
อกหักมันไม่เรื่องแปลกผมมันไม่เจ็บสักนิดแต่ถ้าเป็นเพลงบอดี้สแลมบอกฟังผมฟังแต่ยาพิษครับผมชีวิตแค่โดนเธอ เสียงพี่แคสด้วยนะ ครับผม
ยอมค่ะยอมยอมไปเลย แค่อยากจะชวนเธอมาทำงานบ้านฉัน อีกสักที มา work from home กันไหมคนดี
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้ามครับผม
โอเค
คิดไม่ออกนะ
คำสุดท้ายค่ะ
มาลองล่องเรือกันไหมล่ะ เธอ แล้วลองไปดำดูปะการัง
เตอร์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 
เนื้อด้วยดิ
เอาไม่มีนะ มีแต่แค่นี้ครับผม
ไปละ ดีไหม ถ้าเรามาล่องเรือกัน ในช่วงเวลาสั้นๆ ไม่ต้องไปร่องเรือไกล แค่หน้าห้องฉัน
อ่ะ
หน้าห้องมีร่องเรือด้วยเหรอวะ
เรามาสรุปคะแนนกันก่อนนะ บอลได้ไป เก้า คะแนน ออยได้ไป แปด คะแนนค่ะ
ก็คือ
รวม สาม เกม
บอลจะแพ้ออยไป
หนึ่งเกม
สองต่อหนึ่งเกม
อ่า กลับมาอยู่ในช่วงบทลงโทษซึ่งเปิดเอาไม่ใช่พิธีกรเอาไปครับ
โอเค เราจะมาลงโทษบทแบบว่าผู้แพ้กันนะคะที่เราแบบมีขนมแบบให้กินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอ้ย
ชิ้นนี้ดูน่าไม่เผ็ดมากนะแบบ
อิว
คือต้องกินให้หมดจานอะ
หมดจานเลยเหรอ
สองทุ่มนี่ก็รอได้
อะไรวะเนี่ยคือแบบ
ลอง
น้ำพริกวะเนี่ย ไม่มีความกรอบเลยฮะคือมันโดนน้ำ น้ำพริกเคี่ยวไปหมดแล้วอะ
น้ำพริกเหรอ
ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันลองกินดิอ่านี่ครับ
ค่ะมือค่ะ
อร่อยนะลองกินดิ นี่ชิ้นนี้อร่อย
เอาแล้วเราอะ
อิว
เราเนียนแล้วเนียนเนียน ร้อนเหงื่อแตกแหละ
ไว้ใต้โต๊ะได้ไหม
เออคุณเป็นไรคะเนี่ย
มันร้อนนะ
มันร้อนมันร้อน ก็ออยขอฝาก Neon Music ไว้ด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ในเพจ Facebook นะคะ หรือว่าใน Channel YouTube Neon Music นะคะ แล้วก็ขอฝากช่องตัวเองด้วยนะคะ Oil Kunjira ใน YouTube นะคะ แล้วก็โซเชียลทุกอย่าง Oil Kunjira ค่ะ
แล้วผมก็ฝาก เป็นช่อง YouTube bonnadol นะครับผมแล้วก็ถ้าจะมีอัปเดตอะไรก็จะอัปเดตทาง Instagram ก่อนเป็นอย่างแรกแล้วก็ Twitter bonnadol เหมือนกันครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สำหรับวันนี้ครับผม ลาไปก่อนครับผม
เดี๋ยวไปเจอกันในช่วงโชว์รูมนะคะ
ครับผม
ไป
บาย